สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการเพาะเมล็ดผักลงถาดหลุมเอาไว้ปลูกลงถุงดำจะมีวิธีการเพาะยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับถาดหลุมที่เราใช้ในการเพาะนะครับ ก็จะใช้ถาดขนาด สองร้อย หลุม ดินที่ใช้เพาะนะครับ ก็จะใช้เป็น peat moss ข้อดีของ peat moss นะครับมันก็จะมีปุ๋ยอยู่ในตัว แล้วก็จะมีสารที่ป้องกันเชื้อราเราซื้อมาแล้วก็สามารถนำมาใช้เพาะได้เลย โดยที่เราไม่ต้องผสมอะไรอีก peat moss นี้นะครับก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์การเกษตรทั่วไป เดี๋ยวเรามาดูวิธีการหยอดเมล็ดกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เรานำ peat moss ใส่ถาดหลุมเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาเจาะรูนะครับ วิธีการเจาะรูเราก็จะใช้ก้นของถาดหลุมที่มีขนาดเท่ากัน แล้วก็กดลงไปให้จนเกิดหลุมนะครับ จากนั้นเราก็นำเมล็ดผักมาหยอดได้เลย หากเป็นพริกเป็นมะเขือนะครับ เราก็จะหยอดหนึ่งหลุมประมาณ สี่ถึงห้า เมล็ด แต่ถ้าเป็นพวกกะเพราโหระพาแมงลักนะครับ เราก็จะหยอดประมาณ ยี่สิบ เมล็ด ไม่ต้องกลัวว่าจะหยอดเยอะเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาเราย้ายลงถุงดำนะครับ เราก็สามารถแบ่งต้นได้ หลังจากที่เราหยอดเมล็ดลงถาดหลุมเรียบร้อยแล้ว เราก็นำพีทมอสมากบที่ถาดเพาะเมล็ดของเรา เท่านี้ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราเพาะเมล็ดเสร็จแล้ว เราก็จะนำถาดที่เราเพาะเสร็จนะฮะนำไปวางในโรงเรือนที่เราเตรียมไว้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีโรงเรือนแบบมาตรฐานนะครับ ก็สามารถทำแบบผมก็ได้นะฮะ โดยที่เราทำโรงเรือนแบบใช้สแลนกลางนะครับสแลนที่ใช้ก็จะใช้ขนาด ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์อย่าให้หนาหรือว่าทึบกว่านี้นะครับ เดี๋ยวมันจะทำให้ต้นกล้าของเราต้นอ่อนและต้นยืด ส่วนวิธีการรดน้ำเราก็จะรดน้ำเพียงวันละหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจในการเพาะต้นกล้าผักสวนครัวใส่ถุงดำแบบผมก็สามารถเข้ามากดติดตามได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ